พ่อไปไหนเนาะ
เช้าต้องไปหาแคนเบอรี่กินครับ
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราบ้านสวน Family นะคะ เดี๋ยววันนี้จะเดินไปดูต้นลูกหม่อนค่ะ โอ้ยขนุนค่ะทุกคน ลูกเล็กๆเต็มเลยค่ะ ลูกใหญ่ก็มีนะคะ ดูค่ะ นี่เลยค่ะ ขนุนที่บ้านสวนค่ะ อันนี้อ้อยนะคะ อ้อยนี้กรอบนะคะ กรอบอร่อยค่ะ มันเป็นพันธุ์ของเขาค่ะ ไม่ใช่อ้อยกรอบนะคะ แต่ว่ามันกรอบค่ะ มาแวะขนุน เดี๋ยวเราไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลูกหม่อนกันค่ะ พอบานไปแล้ว เดินชนมะม่วง เดินชนมะละกอไปค่ะ มะละกอก็สุกเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็มะม่วงหาวมะนาวโหค่ะ โอ้ยลูกสวยทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ยังไม่สุกนะคะ สวยๆค่ะ ออกดอกก็มีค่ะ ไปละพ่อบ้าน ตรงนี้จะเป็นน้อยหน่านะคะ ลูกน้อยหน่า ต้นน้อยหน่าเต็มเลยค่ะ กำลังติดลูกเล็กๆค่ะ นี่เลยค่ะ ลูกน้อยหน่า ซื้อพันธุ์ของปากช่องมานะคะ เอามาปลูกที่บ้านสวน ไปละพ่อบ้าน มองไปทางนู้นตาก็กำลังรดน้ำเผือกนะคะ ตาปลูกเผือกไว้ค่ะ ไว้ตามขอบบ่อนะคะ ต้นเผือกกำลังงามเลยค่ะ ตอนนี้ลูกหม่อนสุกเต็มแล้วนะคะ นู่น ลูกน้องวิ่งนำหน้าเลยค่ะ เดินหาลูกหม่อนกินนะคะ
เต็มเลย
โห สุกเต็มเลยค่ะ สุกงอมเลยค่ะ ร่วงเต็มดินเลยนะคะ ดู วันที่ฝนตกอะค่ะร่วงเยอะเลยค่ะเสียดาย หวานมากเลยนะคะลูกหม่อน
มาแล้วดำ
นี่ค่ะ
จากแดงเป็นดำแล้ว
หวานหวาน เป็นไง
หวาน ชื่นใจ
ประโยชน์ของเขาก็เยอะนะคะแม่ตุ๋มก็เคยนำเสนอให้ทุกคนดูแล้วนะคะเป็นผลไม้ของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะอันไหนที่มีประโยชน์เราก็หามาปลูกไว้นะคะพอได้เก็บกินค่ะ ลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๋มช่วยพ่อบ้านเก็บก่อนนะคะ
มาช่วยกันเก็บช่วยกันกินครับ
ผลไม้บ้านๆ
อีกเยอะเลย เต็มต้นเลยครับ
มาเก็บกินวันละนิดละหน่อยอะค่ะ เช้าๆมาก็เดินสวนกันอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ได้ผักไปแล้วตอนนี้ก็มาหาผลไม้กินค่ะ เยอะเลยอะ เราเพิ่งเก็บผักกันไปอะนะคะ ช่วงนี้ผลไม้เยอะค่ะหน้าฝนมะม่วงก็เต็มเลยค่ะ ที่เยอะสุดก็คือมะละกอสุกค่ะกินไม่ทันนะคะ
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
เยอะเลยค่ะ ตอนนี้เราเก็บลูกหม่อนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูต้นมะยงชิดค่ะ อยู่ในสวนหลังบ้านของเราเนี่ยค่ะติดลำคลองเลยนะคะ อันนี้ก็คือลำคลองค่ะ เราว่าเราจะย้ายมะยงชิดไปไว้หน้าบ้านนะคะบ้านสวนยังไม่มีมะยงชิดกินเลยค่ะ โอ้ยมะเขือลูกเล็กเต็มเลยค่ะ มันขึ้นอยู่ทั่วเลยนะคะสุกแดงเต็ม
มันไม่ได้แดดเลย
ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะต้นมะยงชิดของเราเดี๋ยวจะย้ายนะคะย้ายเขาไปไว้ตรงหน้าบ้าน นี่ก็เป็นลำห้วยค่ะ เอามา3 ปีแล้วยังไม่ได้ผลเลยค่ะ ที่แรกตาเขาไม่รู้ว่าพ่อบ้านเขาซื้อมะยงชิดมาตาเขาไม่เคยเห็นต้นมะยงชิดนะคะตาเขาบอกว่าเป็นมะม่วง ใบมันก็คล้ายๆมะม่วงนะคะแต่มันไม่ใช่เขาก็เลยไม่ได้ดูแลค่ะ ทีนี้เราจำได้ว่าเราเคยซื้อมะยงชิดมาลงไว้ค่ะ ก็เลยว่าจะย้ายเขาดีกว่า จะได้มีมะยงชิดไว้กิน
กล้วยบังแดด
โดนฝนมันก็เลยเริ่มแตกค่ะแต่ปกติหน้าแล้งโอ้ยมดแดงเต็มเลย ไป คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านสวน
ครับ
Family ด้วยค่ะ
ไลค์แชร์ด้วยครับ
ค่ะ
Subscribe ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ